เห็นไหมเนื้อปลาเน้น
เอาขนมจีนค่ะ
ๆได้เลยจ้ะ
เอาขอเยอะๆนะคะ
ได้จ้า
นี่เธอเอาอะไรใส่ไปในขนมจีนเธอรู้ไหมฉันปวดท้องทั้งคืนฉันเข้าห้องน้ำทั้งคืนเธอเอาอะไรใส่ไปในนั้น
ถามจริงเจ๊เอาอะไรใส่ในขนมจีนเนี่ย
น้องปวดท้องเหมือนกัน
ปวดท้องนี่พี่
เนี่ยปวดมากเลยเนี่ยตอนนี้เหมือนอะไรจะ
เดี๋ยว
เจ๊ใส่อะไรลงไปเนี่ยหนูปวดท้องมากเลยนะท้องเสียหนักมากด้วย
เธอเอาอะไรใส่ไปเธอสารภาพมาซะดีๆนะ
เจ๊ทำอะไรเนี่ย
ใส่ปลาใส่เครื่องแกงใส่ที่มัน
เป็นไปไม่ได้เห็นไหม
เจ๊ปวดท้องมากเลย
ท้องกันหมดเลยเนี่ยเจ๊เอาอะไรใส่เข้าไปอ่ะ
เจ๊ใส่อะไรเนี่ย
ใช่เจ๊ทำอะไรลงไปอ่ะ
อีกหน่อย ทำอะไรลงไปเนี่ยเห็นไหมขนมจีนอะไรเนี่ยฮะทำไมมีทิชชู่อยู่ในนั้นน่ะ
ทิชชู่
ทิชชู่
ทิชชู่ ลูกสาวฉันวันนั้นเขาไม่ได้กินอะไรเลยเขากินขนมจีนมื้อเช้าพอตกกลางวันเนี่ยเขาปวดท้องนี่ฉันพาไปหาหมอเอ็กซเรย์เนี่ยมันมีแต่ทิชชู่แล้วมันมาจากไหนล่ะมันไม่ใช่มาจากขนมจีนอะไร
เจ๊ใส่ทิชชู่เหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมีหลักฐานไหม
ลูกฉันมีหลักฐานนะฉันมีหลักฐานค่ะทุกคนนี่ค่ะ
เจ๊ปลาทองทำอะไรอ่ะ ทำไมเอาทิชชู่ลงไปใส่ในน้ำยาอย่างนี้อ่ะ โอ้โหก็ว่าทำไมถึงขายได้กำไรเยอะ ถ่ายวีดีโอเก็บไว้สักหน่อยดีกว่า
ดูเลยค่ะเนี่ยค่ะทิชชู่เป็นม้วนๆเนี่ยค่ะเจ๊ปลาทอง
โอ้ยเจ๊
ทำแบบนี้
เธอเป็นแม่ค้าแบบนี้ได้ยังไง
เจ๊ทำไมทำเนี่ย
เนี่ยทำไมทำแบบนี้
พี่เข้าไปยังเนี่ย
ชีวิตลูกฉัน
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยทำไมเจ๊ทำเงี้ยเอาทิชชู่ใส่ลงไปให้ผู้บริโภคกินเหรอ
ฉันรู้แล้วที่มีทองใส่เต็มคอเพราะเธอทำอย่างนี้นี่เองไอ้ขนมจีนห่วยๆของเธอนี่ใช่ไหมฮะทุกคนปวดท้องหมดเลยใช่ไหม
เอาเลยดิพี่
ทำแบบนี้
เอาเลยดิ ทำไมทำแบบนี้
ใจเลยทำแบบนี้ได้ยังไงกับเด็กเนี่ยเราเอาลูกฉันแล้วลูกฉันจะทำยังไงลูกเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย
พี่อยากกินเลยพี่ตักเถอะ
ปวดท้องทั้งคืนเลย
คุณแม่ แล้วเราจะเอายังไงกับมันดีล่ะคุณแม่ใจเย็น
ไม่ต้องกินแล้ว
ทำไมไม่ทำแบบนี้อ่ะ
ฮะ
เจ๊รู้ไหมอ่ะหนูไปหาข้าวบ้านเจ๊หนูไม่คิดว่าเจ๊แบบเจ๊ทำแบบนี้
พี่ผมว่าผมจับไปส่งตำรวจดีกว่า
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จับมันไปส่งตำรวจจับมันไปส่งตำรวจเดี๋ยวนี้จับมันไปส่งตำรวจเดี๋ยวนี้ไปเลยไปเลยอย่าเอามันไว้ อย่าเอามันไว้
ไปเจ๊
พวกหนูปวดท้องกันมากเปล่าอ่ะ
หนูไม่ได้กินค่ะ
หนูปวดท้องมาเลยค่ะเห็นเหรอว่าเขา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
โอ้ มันช่างเลวร้ายมากเลยเนี่ยเราไปเป็นพยานให้เขากันดีกว่า
ไปกันเถอะค่ะ
ดูสิ เป็นทิชชู่จริงหรือเปล่าอ่ะ
ข้นจ้ะ
ทิชชู่ จริงด้วยอ่ะ
ดีนะยังไม่กินให้ไปกันเถอะ
อย่าโลภมากจนทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง